ไม่ชอบกิน
ครับผมตอนนี้นะครับบุ้มอยู่ที่ร้านอิ่มปลาเผานะครับ เป็นการเลี้ยงสาย นะครับ ข้างๆนี่คือ บัดดี้นะครับ เขาหิวมากนะครับ ชื่อบิว
ดูด้วยด้วยดูให้ให้เขาดู
อ่ะดูดูดู อาหารมีอะไรบ้างเอ่ยอย่างแรกเลยเป็นอส่วนหอยนางรม
เป็นหอส่วนหอยนางรม
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ
เป็นปลาหมึก
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
นึ่งมะนาว
อันนี้เป็นห่อหมก
ห่อหมกทะเล
อ่า และ
เอ
ต้ม่ยำรวมมิตร
อต้มยำรวมมิตรแล้วก็ทอดมันปลากาย
และนี่คือ จริงๆมีอีกหลายอย่างนะครับ แต่ยังไม่มา มีอะไรกันโหตักให้เป็นไงบ้าง ยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีอะไรอีกนะที่เราสั่งอ่ะจำได้ปะ
มีปลาช่อน
อืมยังอะไรอีก
แกงปลา
อ่า
ปลาหมึกเหนียวนี่
แล้วก็อะไรนะ
มีอะไรอีกวะเฟส
กุ้งชุบแป้งทอดครับ รอก่อนยังไม่มา
ใช่ใช่เล็กสามอย่าง
ฝั่งนี้นะครับ แนะนำอันนี้เป็นน้องรหัสผมนะครับ
อือหือ
ชื่อน้องสอน เป็นไง อันนี้แค่น้องนะ เดี๋ยวให้ดูหลานนะครับว่าหลานเป็นยังไง <laughs> อ่า น้องปรินนะครับ เพิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะเฉลยสายกันวันนี้ แล้วเป็นยังไงครับ ทุกคนช่วยดู มันเหมือนพี่น้องกันมากเลย
ปรินเอาไอ้นี่มา อ๋อได้แล้ว
อ่านะครับ
เอาไปอีกปริน
โอเค เดี๋ยวต้องกินก่อนนะครับ
มา นี่เราต้องจิ้มกับไอ้นั่นไอ้ซอสเนี่ยเธอเอาไปแบ่งเขาดิ
อ่าดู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 